ฮัลโหลทุกคน วันนี้นะติดกำลังจะไป ดัดผม ซึ่งเป็นเหมือนการทำผมจริงจังครั้งแรกหรือเปล่า คือเคยเป็นคนที่แบบว่ายืดผมมาตั้งแต่เด็กแบบมต้นอะไรเงี้ยจนมาถึงสามปีที่แล้ว ล่าสุดคือยืดสามปีที่แล้ว แต่ว่า ทำฟรีมาตลอด มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเหมือนการทำผมจริงจังครั้งแรกอะไรเงี้ย ก็ตื่นเต้นมาก ปกติไม่เคยจ่ายเงินทำผมเลย ไม่ใช่ไม่เคย แบบทำทำผมคือไม่ใช่การตัดผมอะคือการทำผมไม่ว่าจะเป็นแบบสีไฮไลท์เคยทำครั้งหนึ่งตอนประถม แม่ทำให้ แล้วก็ ยืดผมเนี่ยยืดกับป้ามาตลอดตั้งแต่เด็กใช่ไหมก็เลยแบบว่า ไม่เคยเสียเงินทำผมอะนอกจากการตัดผม ซึ่งแบบไม่แพง ไม่บอกราคาแล้วกันว่าเป็นคนขี้งกมากเออเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยตัดผมเท่าไหร่อะไรเงี้ยตอนช่วงนึงก็แบบปล่อยยาวไม่ก็แบบตัดสั้นไปเลยอะไรเงี้ยตอนนั้น แล้วก็ทรงผมนี้เป็นทรงผมที่ list ไว้นานมากแล้วประมาณแบบห้าปี ที่ที่เคยเห็นกันนะก็คือมีทำตัดผมสั้นไปนั่นก็คือแบบเป็น list ไว้เลยนะสามทรงอะมีผมสั้นแล้วก็ทำอ่า undercut เป็นเฮนน่าไม่รู้ใครจำได้ไหมเพราะว่า มีถ่ายรูปไว้แค่ครั้งเดียวเพราะว่ามันยาวเร็วมากแล้วก็อันนี้เป็นทรงที่สามที่ที่ list เอาไว้แล้วก็แบบตั้งใจจะทำนานมากแล้วนะคะก็เคยอ่านรีวิวมาแล้วมันก็แบบว่า มันถ้าจะทำทรงนี้มันก็คือแบบต้อง ต้องใช้ช่างที่เก่งมากแล้วก็เฉพาะทางแล้วก็แบบมีเครื่องมือที่ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปถามเขามาแล้วเขาก็เหมือนจะทำเป็นก็เลย เออ ลองไปทำดูถ้าทำไม่ได้ก็คงจะแบบตัดสั้นเลยเออคิดไว้แล้วนะเพราะทุกคนเห็นใช่ป่ะว่าผมเรามันแบบสุขภาพไม่ดี มันหยิกอยู่แล้วแต่ปัญหาคือมันฟู คือถ้าเดี๋ยวจะลอง insert รูปให้ดูคือผมอะปกติอะถ้าเซตอะแบบใส่มูสหรือใส่ เจลใส่แว็กซ์อะผมจะเป็นลอนเพราะว่าตอนผมยาวอะจะเป็นคนที่ผมรอนมากรอนแบบเป็นเกลียวอะเออเป็นมันเหมือนเกลียวที่ที่เราอยากจะไปทำวันนี้เลยแต่ว่าเราอยากให้มัน หยองถึงเนี้ยถึงโคนอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วก็ปัญหาคือผมฟูมากไม่รู้ทำขึ้นไหมอืม นั่นแหละประเด็นที่อยากจะดัดเพราะว่ามันแบบไม่เป็นทรงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นเพราะไม่ค่อยบำรุงด้วยมั้ง เพราะว่าช่วงหนึ่งที่ไปรักษาสิวอะหมอบอกว่าให้เลิกใช้ แชมพูปกติแล้วก็ conditioner แบบว่าให้ไปใช้แชมพูเด็กอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็เลยก็เลยไปใช้แชมพูเด็กแล้วทีนี้ เลย ชินกับการแบบไม่ใช้ conditioner ไปเลยแล้วผมก็เลยแห้งหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าผมก็เป็นอย่างนี้มาแบบนานมากแล้ว เออ ถ้าถ้าเซตดีๆคือมันก็จะเป็นทรงอยู่ที่หลายๆคนเคยเห็นรูปนะคะ แต่วันนี้มันไม่ค่อยเป็นทรงเท่าไหร่ เพราะว่าแบบสระผมแล้วก็ไม่ได้แบบไม่ได้เป่าไม่ได้อะไรเลย อ่ะก็นั่นแหละ เดี๋ยวจะไปดูกันว่ามันจะ work ไหม ตื่นเต้นมากเลยเนี่ย ไม่เคยแบบ ต้องแบบ จ่ายเงินทำผมอะ <laughs> ไม่รู้จะตื่นเต้นเรื่องทรงผมที่ออกมาหรือตื่นเต้นในการจ่ายเงินดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจริงๆมันถูกมาก เราถามไว้ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไป confirm เรื่องราคาตอนทำอีกทีดีกว่า เผื่อเขาแบบมีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าถามไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว เออ เผื่อเขาอาจจะแบบลืมหรือว่าแบบลดราคาให้ <laughs> หรือแพงขึ้นอะไรประมาณนี้ ก็ นั่นแหละ จริงๆมันไม่แพงเลย เมื่อเทียบกับ ที่เราเคยดูรีวิวที่เขาทำสวยๆอะของคนไทยอะนะทำแบบสวยๆเลยอะเอออันนั้นแบบสองหมื่น ซึ่งคนที่ทำผมบ่อยๆอาจจะรู้สึกเฉยๆ แต่ดิฉันไม่เฉยค่ะ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวไป ดูต่อกันที่ร้านทำผมค่ะ
ใช้เวลานานมากเพราะว่ามันต้องใช้แกนเล็กอะค่ะ
อืม เอาละทุกคน มาถึงบ้านแล้ว แล้วก็ เสร็จเรียบร้อย เออ แต่ว่าตอนนี้หน้าสดมาก เรารู้สึกว่าอยากจะแบบแต่งหน้าให้มันเข้ากับลุคนิดนึงแล้วค่อยมาพูดคุยกันนะจ๊ะ ยังไงก็เดี๋ยวขอเวลาแต่งหน้าแป๊บหนึ่ง โอเค กลับมาแล้วจ้า เติมหน้าเสร็จแล้ว <laughs> ก็คือแบบเติมไม่ได้เยอะเลยเลย คือแบบสายตากับปากนิดนึง คือ <laughs> แต่งเพื่อเพื่ออะไร เดี๋ยวก็ไปอาบน้ำแล้วนะ เพราะว่าค่อนข้างดึกแล้วนะคะ ก็ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวแล้วก็สรุปกัน เพราะว่าอยู่ที่ร้านก็ไม่กล้าพูดอะไรเนาะ เพราะว่าเกรงใจเขา ก็บอกแค่ว่าเออเดี๋ยวขอถ่ายเก็บไว้หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ่ายเฉพาะตอนแบบทำไม่ได้พูดอะไรเลย ก็คือสรุปแล้วราคาที่เคยตกลงกับเขาไว้ก็ไม่ได้ราคานั้นเว้ย เพราะว่าพี่คนที่เคยคุยกับเราอะเขาหยุดวันนี้ เออ ก็เลย ก็เลยได้ราคา สนนอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะคะ ตรงนี้ เออ แล้วทำไมเราไม่พูดถึงทรงผมก่อน ก็นี่แหละจ้ะ ทรงผมที่ได้นะคะ เป็นยังไงบ้าง แบบรู้สึกยังไง ตอนแรกแบบ ตอนแรกที่ ที่ ที่เขาเริ่มแกะอะ แล้วแบบ ก็รู้สึกแบบไม่ชินใช่ป่ะ เพราะตอนนั้นแบบว่า มัน มัน คือมันเป็นการเหมือนว่าเขากำลังเป่า แล้วมันก็แบบว่าเอาผมทิ้งไปข้างหลังอะ แล้วมันก็จะแบบ มันจะเป็นแบบเนี้ย เป็นแบบ เป็นยังไงไม่รู้อะ เออ บอกไม่ถูก เออ ก็เลยแบบพอ พอเริ่มแบบเซ็ตไปเซ็ตมา เออ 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 เท่ว่ะ เท่ว่ะ อะไรเงี้ย เออ แล้วก็ลองแบบถ่ายรูปแล้วใช้ฟิลเตอร์ ไอ จี แล้วแบบ เฮ้ย ได้ว่ะ อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้มีปัญหากับช่อข้างหน้าค่ะ มันฟูมาก คือผมเราอะ มันเป็นผมแบบนี้ คือมันผมแบบ ผมชี้ฟูอะนึกออกปะ แล้วรู้สึกว่าช่อนี้จะ จะไม่ ไม่เป็นเกลียวเท่าไหร่นะ ถ้า ถ้าเทียบกับฝั่งนี้อะไรเงี้ย เออ แล้วทีเนี้ยมันปัด ปัดคืนมาฝั่งนี้ไม่ได้แล้วด้วย ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ปัดแล้วแบบตลกเลยอะ ดูนะ เห็นไหมมันแบบมันไม่ได้ เออ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวลอง ลองดูว่าถ้าไปหาครีมสำหรับ จับ จับลอนดัดแล้วอะ มันจะเป็นยังไง ถ้ามันยังแบบแตกอยู่อะไรเงี้ย ก็อาจจะแบบไปถามที่ร้านว่าแบบว่าสามารถช่วยอะไรได้บ้างเนาะ เพราะว่าเราก็ถามเขา เขาบอกว่า เออ ก็ ก็ ถ้าจะเคลมหรือว่าจะ มาทำอะไรเพิ่มเติมก็ภายในหนึ่งสัปดาห์อะไรเงี้ย เออ ทีนี้เรื่องราคา นั่นแหละ ที่เคยเล่า ที่เล่าไปก่อนหน้านี้ว่าแบบมันมีบางที่ก็ทำเป็นหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ย บางที่ก็แบบใช้แบบ เขาเรียกอะไรอะ hairpiece ที่เป็นแบบผมจริงของคนแบบ แอฟริกันที่เขาแบบผมหยิกจริงอะไรเงี้ย มาช่วยทำให้มันฟูมันพองอะไรเงี้ย มันก็จะอันนั้นก็จะแพงมาก เออ อันนี้ก็จะแบบเป็นเกลียวแบบ ธรรมดา เกลียวแบบรอนอาม่าอะไรประมาณเนี้ยที่ทำติดหนังหัว คือจริงๆเราอะมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกันกับรอนอาม่า แต่ว่าสไตล์ไม่เหมือนกัน แล้วทำไมถึงไม่ทำร้าน local ใช่ปะ ก็คือมีความรู้สึกว่าเขาจะไม่เข้าใจสไตล์อะ เออ กลัว กลัวว่าแบบเขาไม่เคยทำ ไม่เคย ไม่เคยทำ แล้วเขาอาจจะแบบว่า ประเด็นก็คือว่าเรารู้สึกว่าทรงผมพวกเนี้ยมันจะเป็นทรงแบบนี้ได้ เป็นทรงเป็นรูปเป็นร่างได้ ต้องเกิดจากการแบบตัดแต่งที่ดีมากในขั้นตอนแรกอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนที่เราตัดอะอย่างที่เห็นก็คือมันจะเป็นแบบว่าเหมือนการซอยซอยซอยเป็นขั้นเป็นขั้นเห็นปะมันก็จะเห็นว่าตรงนี้มันจะแบบสั้นกว่าอะไรเงี้ย เออ แล้วข้างหลังก็จะแบบว่า เออ ข้างหลังสวยมากเลยอะเห็นในรูป <laughs> เออ แต่ตรงมีปัญหาแค่ตรงนี้แหละที่มันดูแบบชี้ฟูนพิเศษนะคะ แต่ดูข้างในก็คือแบบ เออ ประทับใจมากเลยค่ะ คือเพราะว่าคิดว่าไม่คิดว่าผมเราที่ฟูๆอย่างนี้มันจะแบบสามารถเป็น มันสามารถจะจับกันได้อย่างนี้ เออ แต่บอกจริงๆนะว่าบางทีผมเราที่แบบไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็จะมีแบบรอนแบบเนี้ยเกิดขึ้นบ้าง บ้าง แต่ไม่ใช่ตลอดเวลาแบบแล้วแต่วันอะไรเงี้ย เออ มันก็เลยแบบ มันก็ไม่ได้ฟูแบบเนี้ย มันไม่พอง เออ เห็นปะ มันก็จะพองๆชิคๆปะแก เออ แล้วกำลังคิดอยู่ว่าถ้าในอนาคตมันแบบคลายแล้วอะอาจจะแบบไปลองหาร้านที่เป็น local แล้วเขาอาจจะทำได้อะไรเงี้ย เออ เผื่อแบบ เผื่อมันจะประหยัดได้ เพราะว่าเราดูแล้วมันเป็นเทคนิคแบบ basic เลยอะเพียงแต่ว่ารู้สึกว่าคนทำอะจะต้องเข้าใจสไตล์ของทรงผมนี้นิดนึงว่าแบบทำแล้วมันจะออกมาเป็นแบบนี้ไหม เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็นั่นแหละค่ะ แล้วเมื่อกี้ก็ลองแบบแอบ research นิดนึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ใช้ก็แบบไม่แพงก็มี ฉะนั้นก็เดี๋ยวต้องไปตามหาผลิตภัณฑ์ที่มาใช้กับผมเพิ่มขึ้นอีกนะฮะ เฮ้ happy อ่ะ เออ คนบอกคิดว่าเป็นยังไงบ้างคะ โอ๊ย แสงนี่แบบไม่ work เลยอะ <laughs> รู้สึกว่าผมมันแบบดูแห้งมาก แต่ว่าผมก็จะดูแบบว่ามีความชี้ฟูที่เป็นแบบทุนเดิมของผมเราเห็นปะ มันจะไม่เข้าช่อตรงเนี้ย มันก็จะเป็นแบบฟูๆขึ้นมา เป็นทุนเดิมของมัน อืม ก็โอเคค่ะ ในประสบการณ์การเสียตังค์ทำผมเองครั้งแรก ก็รู้สึกว่าถึงจะแบบตกใจในราคาที่มันอัพขึ้นอะ ก็คือตอนแรกเราคุยไว้ สามพันสองร้อย กับพี่คนหนึ่ง อืม ซึ่งไปถามร้านอื่นเขาก็แบบให้ สามพันห้าร้อย รวมตัด สามพันสองร้อย รวมตัดเหมือนกัน แต่อันเนี้ยคือ สี่พันห้าร้อย คือรวมหมายถึงว่า เพิ่งมาบวกค่าตัดทีหลัง ห้าร้อย เออ ซึ่งแบบแพงมาก คนอื่นอาจจะไม่แพงแต่ว่าเนี่ย ไม่ค่อย ไม่ค่อยตัดผมเสียตังค์ไง เออ ส่วนใหญ่จะแบบตัดฟรี ตัดกับญาติบ้าง แล้วก็ให้เพื่อนตัดให้บ้างอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบไม่ชินอะ อืม เคยสรุปในการลองทำผมเสียตังค์ครั้งแรกเนี่ยก็คือว่าประทับใจประมาณนึงเลย ยกเว้นการงงของช่อนี้ เออ ก็เดี๋ยว คือคิดว่าถ้ามันผมเปียกอะ มันอาจจะแบบว่าจับตัวกันเหมือนเดิม เหมือนตอนที่แบบว่า เหมือนตอนที่มันมันเพิ่งเสร็จอะไรเงี้ย แต่อันนี้แบบอาจจะแบบจับบ่อยแล้วมันแตกหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ ก็คิดว่าถ้าใส่ครีมหรือว่าสระผมแล้วมันอาจจะแบบดีขึ้น ฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่ามันจะว่ามันจะเป็นยังไง